อ้าววันนี้เอาปิ๊บมานี่หาเรื่องให้เหล็กบาดมือสังกะสี ปิ๊บสังกะสีครับนี่เอามา modify ทำมาเป็นเตา เรามาดูกันหน้าตาออกมาเป็นยังไง เตาปิ้งย่าง ขนาดเล็กเรียบร้อยแล้วก็เสร็จ เตาโอ้ <laughs> ลืมตัดช่องอากาศ นี่นะครับทำจากปิ๊บนี่ ทรงอาจจะย้วยๆนิดหน่อยแต่ก็โอเคใช้งานได้ เสร็จแล้วก็ทดลองกันเลยเป็นไงโอ้โห เดี๋ยวจะมาย่างหมูโชว์กันนะครับ เป็นไงไฟแรงเลย แจ๋ว สุดยอด